แล้วก็รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะรัฐมนตรีแรงงานที่เดินทางไปกับนายกรัฐมนตรีไปร่วมในงานนี้นะครับ ก็มีผู้ช่วยรัฐมนตรีแรงงานคุณศิรภพ ดวงสอดศรีด้วยนะ คุณพิพัฒน์เนี่ยก็บอกว่าโครงการพัฒนาท่าเทียบเรือสำราญ นะ โครงการพัฒนาเนี่ยเป็นซุปเปอร์เรือยอชต์นะก็คือพอร์ตมัจฉานุ นะ เรือซุปเปอร์ยอชต์เป็นและก็เป็นอู่ซ่อมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย สอดรับกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดภูเก็ต เป็นเมืองศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลมารีนาฮับ แล้วก็จัดมหกรรมการแสดงเรือนานาชาติที่ประเทศไทย Luxury Lifestyle ประจำปี 68 นะเป็นการนำเสนอมาตรฐานอุตสาหกรรมเรือของภูเก็ตฮะ นำร่องเลยท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลอันดามัน นะประเทศไทยในสายตาผู้ชมทั่วโลกแต่ก็จะได้เห็นถึงศักยภาพ แล้วก็ จุดขายเพิ่มเติมของประเทศไทย เป็นศูนย์บำรุงซ่อมเรือที่ได้มาตรฐานเป็นแรงจูงใจ ให้เรือซุปเปอร์ยอชต์เนี่ยเข้ามาใช้บริการ และตรงนี้เกี่ยวอะไรกับกระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานเนี่ยสนับสนุนการพัฒนาบุคลากร พัฒนาฝีมือแรงงาน ช่างฝีมือช่างเชื่อมใต้น้ำนะ ช่างที่มีทักษะฝีมือชั้นสูง รองรับอาชีพแล้วมีรายได้สูงในอนาคตฮะ นี่อันนี้คือส่วนของแรงงาน นะซึ่งอันนี้ขาดแคลนแรงงานจำนวนมาก
ที่สุดเท่าที่
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 21 ภูเก็ต จัดโครงการพัฒนาศักยภาพฝีมือแรงงาน มีหลักสูตรอบรมต่างๆฮะบาร์เทนเดอร์ อาหารไทยประยุกต์จัดดอกไม้ อาหารเครื่องดื่ม การซ่อมบำรุงเรือต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งการพัฒนา สำหรับประชาชนคนไทยจะได้มีงานด้วย
ค่ะ
คือเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีมิติแค่ท่องเที่ยวไง
อืม
มีมิติของคนไปทำงาน
ค่ะ
และเป็นอาชีพที่รายได้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำเลย สูงกว่านั้นเยอะนะฮะอันนี้คือที่ภูเก็ต
ค่ะ
นะถ้าเกิดพัฒนาให้เต็มศักยภาพเนี่ยก็คงเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์เศรษฐกิจสำคัญนะ